สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TheTwo Channel นะครับ เกิดอะไรขึ้นที่สนาม Lotto Park นะครับ ในเกม uefachampionsleague รอบ League Phase นะครับ ระหว่างยูนิยูนิยงแซงเกลุสนะครับ พบกับนิวคาสเซิลและก็เป็นนิวคาสเซิลนะครับ ที่บุกมาเอาชนะได้ถึง สี่ ประตูต่อศูนย์ในเกมนี้ อื้อหือ คือคือเกมเนี้ย คือคือชื่นชมเอ็ดดี้ฮาวหลายอย่างเหมือนกันชื่นชมผู้เล่นของนิวคาสเซิลด้วย ผมวันเนี้ยคือถ้าจะให้ชม ถ้าให้หยิบมาเลยนะ คนหนึ่งนะ คนเดียวนะ ก็ก็คงไม่พ้นอีลังกาหรือไม่ก็กอร์ดอน แต่ผมรู้สึกว่า นอกจากเกมรุกที่มันที่มันยอดเยี่ยมแล้วก็ก็ไม่พ้น สาม คนตรงกลางสนามเหมือนเดิม นั่นก็คือบรูโน่กิมาไลส์ตัวของโจลิงตันเองด้วย และก็ตัวของซานโดโทนารีด้วยเหมือนกัน ก็อดชื่นชมไม่ได้นะครับ แล้วก็วอเตอร์มาเดอร์เองก็เริ่มเข้ากับในสิ่งที่นิวคาสเซิลเป็น แล้ววันนี้อยากชื่นชมการเล่นของนิวคาสเซิลด้วยว่าอะไรที่ผมรู้สึกว่า พอมีวอเตอร์มาเดอร์สมาแล้วการที่เอ็ดดี้ฮาวดึงเขามาแล้วใช้ความสามารถของเขา มันทำให้เขาไม่ต้อง drop ลงไป และไม่ได้เพิ่มภาระให้กับวอเตอร์มาเดอร์สมากขนาดนั้น มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปอัปเดตกัน แต่ก่อนจะไปนะครับผมขออัปเดตในเรื่องของลิฟาเมนโตก่อน ลิฟาเมนโตนะครับเจ็บไปในเกมที่เล่นกับอาร์เซนอล ก็เป็นข่าวค่อนข้างที่จะแม่ก็คือคือจะว่าดีมันก็ไม่ดีอยู่แล้วคือนักเตะเจ็บไปแต่ว่าก็ใช้เวลาค่อนข้างนานเหมือนกันตามสื่อก็คือ หก สัปดาห์ เร็วที่สุดนะคือ หก สัปดาห์นะครับแต่ถ้าเกิดที่จะช้ากว่านั้นนั่นก็คือ แปด สัปดาห์ นั่นหมายความว่าเราจะไม่มีลิฟาเมนโตเนี่ยประมาณร่วมๆเดือนกว่าๆหรือถึงเกือบ สอง เดือนด้วยซ้ำกับการที่นิวคาสเซิลต้องเสียฟูลแบ็กคนสำคัญไปนะครับก็เอาใจช่วยแล้วกันก็ลุ้นให้กับลิฟาเมนโตเองกลับมาให้เร็วที่สุดกันละกัน แล้วที่สำคัญนัดนี้เราได้เห็นลูอิสฮอลด้วย ก็ยังคงมีความชื่นอกชื่นใจบางอย่างอยู่ แล้วก็วันนี้เห็นเอ็ดดี้ฮาวใช้ตัวของเทียวฉันออกไปเล่นเป็นฟูลแบ็กฝั่งขวาด้วย ใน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 ตอนที่เปลี่ยนเอาตัวของคิรันทิปเปียออกไป เอาล่ะ ก่อนจะไปว่ากันนะครับว่าเกมนี้มันมีอะไรให้น่าพูดถึงบ้างและ สี่ ประตูวันนี้ลูกไหนที่รู้สึก สุดยอดมากหรือชอบการเล่นอะไรเป็นไง เดี๋ยวเราคงได้ว่ารายละเอียดกันแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับ ผมขออนุญาตฝากพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมนะครับในเรื่องของการสนับสนุนช่องของผมได้ตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจด้วย ขอบพระคุณมากๆนะครับ กลับเข้าสู่เกมกัน คือเริ่มเกมมาเนี่ยเกมมันก็เน้นความเหนียวแน่นแหละตามสไตล์ของเอ็ดดี้ฮาวแล้วก็นิวคาสเซิลซึ่งช่วงหลังๆผมก็ชื่นชมเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใช้ความเร็วของกอร์ดอนกับตัวของอีลังกาซึ่งคู่เนี้ยผมอยากให้เขาเล่นแบบนี้สักทีหนึ่งกว่าที่วอเตอร์มาเดอร์จะเข้าสู่ทีมกว่าที่จะเชื่อมกันขนาดนี้กว่าจะเข้าทุกโอ้โห หลายเกมที่ผ่านมาเราจะเห็นตัวของกอร์ดอนนั้นยืนเป็นหน้าเป้าหรือ false nine ให้กับนิวคาสเซิลมาก่อนที่วอเตอร์มาเดอร์จะเข้าสู่ทีมแล้วก็เล่นกลมกลืนกันขนาดนี้ สิ่งที่ผมชื่นชมเอ็ดดี้ฮาวมาโดยตลอดนั่นคือการใช้ผู้เล่นอย่าง อย่างถูกตำแหน่งหรือถูกความสามารถของเขาไม่ได้ผลักภาระให้กับวอเตอร์มาเดอร์จนเกินไป วอเตอร์มาเดอร์เองถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาลงมาต่ำเขาไม่จำเป็นที่จะต้องโอ้โหรีบ speed เข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษเพราะเขาคือกองหน้าเพียงคนเดียวแต่สิ่งที่เอ็ดดี้ฮาวทำการวางไว้ก็คือวอเตอร์มาเดอร์เองเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาลงมาเชื่อมเกมตรงกลางสนามเขาก็จะ speed ขึ้นไปนั่นแหละแต่คนที่จะเข้าไปทดแทนก็คือบอลมันออกไปทางฝั่งไหน ถ้าบอลออกบอลออกไปทางฝั่งซ้ายไปหากอร์ดอนในวันในในจังหวะที่ตัวของวอเตอร์มาเดอร์เซงนั้นถอยตัวเองลงมาเชื่อมเกมตรงกลางสนามเอลังกาเองจะวิ่งสอดหรือ cut in เข้าไปข้างในกรอบเขตโทษแทน เชกเช่นเดียวกันครับถ้าบอลออกไปทางเอลังกาคนที่ cut in เข้าไปนั่นก็คือตัวของแอนโทนีกอร์ดอน เกมของนิวคาสเซิลมันเลยดูสมดุลและเกมที่เร็วแบบนี้จึงเหมาะกับสองคนนี้ที่ speed ความเร็วไม่ได้ต่างกัน คนหนึ่งได้บอลอีกคนจะโฉบเข้าไปเพื่อรอจังหวะการเล่นมีการโฉบการตัดกันสองคนนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยม จังหวะที่อีลังกาเปิดไปกอร์ดอนก็โฉบเข้ามาวอเตอร์มาเดอร์เซงก็วิ่งเข้าไปเสริมเพื่อที่บางอาจจะมีลูกเก็บตกหรือลูกอะไรที่ต้องเข้าไปเสริมจังหวะนั้นๆแต่การเล่นแบบนี้หนึ่งผู้เล่นของนิวคาสเซิลไม่ต้อง overload ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นคีรันทิปเปียเองหรือแดนเบิร์นเองที่เล่นเป็นฟูลแบ็กฝั่งซ้ายวันนี้นิวคาสเซิลเล่นหลังสี่ก็จริงแต่พอเดินเกมขึ้นมามันจะกลายเป็นแดนเบิร์นนั้นหุบเข้ามาข้างในและกลายเป็นหลังสามก็มีเบิร์นนะครับมีตัวของบัตแมนแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือตัวของเทียลส์และตัวของคีรันทิปเปียก็จะขยับเข้ามาอยู่ตรงกลางสนามแล้วค่อยไปประคองอีลังกาแต่จะไม่ใช้ speed ตัวเองวิ่งขึ้นวิ่งลงเหมือนกับฟูลแบ็กหลายๆเกม ด้วยอายุอานามด้วยและต้องถนอมตัวของคีรันทิปเปียด้วยอย่าลืมนะครับว่าที่คือนักเตะอายุสามสิบห้าปีแล้วสามสิบห้าปีของทิปเปียยังคงยืนระยะได้ขนาดนี้ ไม่มีอะไรที่ที่ติดค้างในใจเลยคืออาการบาดเจ็บก็ไม่ได้รบกวนทิปเปียมากขนาดนั้นและยังเล่นฟุตบอลอยู่ในระดับแบบนี้ได้อันนี้คือต้องต้องนับถือตัวของทิปเปียด้วยรักษาสภาพร่างกายได้ดีจริงๆนี่คือตัวอย่างที่ดีเลยนะของของนักกีฬาเลยนะที่ และด้วยปัจจุบันเนี่ยอย่างอย่างที่เราทราบกันวิทยาศาสตร์ทางกีฬาครับเขาเข้ามามีบทบาทเยอะมากแล้วมันทำให้นักเตะตอนนี้อายุการเล่นมันยืดระยะออกไปและถ้าใครรักษาหรือมีวินัยมากพอแบบที่ทิปเปียทำ นั่นแหละครับมันชัดเจนอยู่แล้วว่าสามารถยืนระยะเกมหนักๆหรือหรือลีกที่มันหินหินแบบนี้ได้นานขนาดนี้อันนี้ชื่นชมเหมือนกันนะครับสำหรับตัวของทิปเปียนั่นแหละครับพอเล่นเป็นแบบนี้สิ่งที่ สอง สาม คนเนี่ยเล่นกันในแดนบนมันเลยทำให้โอกาสของนิวคาสเซิลไม่ต้อง overload ขึ้นไปไม่ต้องเล่นและใช้พลังงานเยอะและประกอบกับสามคนตรงกลางสนามเอ่อโทนารีกิมาไลส์และรวมมาถึงโจวิงตันพยายามบดขยี้ทำลายเกมของยูนิองแซงกิลุสในวันที่พวกเขาจะทำเกมโต้กลับขึ้นมาหรือเก็บบอลสามคนนี้ก็จะเข้าไปบีบเข้าไปรุม press และสามคนนี้แข็งแกร่งจริงๆนะครับ ทั้งจังหวะการเข้าหาบอลจังหวะการบีบเกมสุดยอดจริงๆ มันเลยทำให้เกมรุกของนิวคาสเซิลใช้ผู้เล่นไม่เยอะ เกมรับพวกเขาก็เลยเหนียวแน่นอย่างที่เห็น ยูนิยงแซงกิรุสพยายามแล้วนะครับ พยายามที่จะป่วน พยายามที่จะเล่นลูกที่ตัวเองถนัด แต่สุดท้ายก็ถูกเกมรับแล้วก็ตรงกลางสนามของนิวคาสเซิลจัดการเอาไว้ได้ ประตูแรก ของนิวคาสเซิลนะครับมาใน ในจังหวะที่ผมมองว่ามันก็ดีไปหมดแหละนะครับในการที่ทำประตูได้แล้วเป็นประตูแรกในในในของเกมนี้ แต่ผมว่า ไอ้จังหวะไอ้ไอ้จังหวะการเล่นอ่ะหนึ่งต้องชมชื่นชมซานโดโทนารีด้วยในการที่ยิงยัดเข้าไป แต่ยิงยัดแบบของโทนารีก็คือเขาไม่ได้วิ่งเข้ามาแล้ววอลเล่เต็มข้อ แต่สิ่งที่ตัวของโทนารีทำนั่นก็คือการแปกระแทกให้บอลมันเข้าไปในกรอบที่ควรจะไป แต่สุดท้ายคนที่โดนสัมผัสบอลคนสุดท้ายนั่นก็คือวอเตอร์มาเดอร์เซงนะครับ เป็นการเกี่ยวบอลด้วยซ้ำ คือปฏิกิริยาสุดยอดนะครับสำหรับตัวของวอเตอร์มาเดอร์ด้วยในการที่ไขว้จังหวะนั้นเพื่อเปลี่ยนทิศทางของบอลแล้วก็เป็นผลดีด้วยในการที่แปลูก ลูกของโทนารีมา โทนารีก็ดีใจไปก่อนนะครับ สุดท้ายบอลมาโดนตัวของวอเตอร์มาเดอร์แล้วก็เป็นคนทำประตูนี้ไป เริ่มทำประตูได้เรื่อยๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็พิษสงเริ่มรอบตัวแล้ว ตั้งแต่เกมกับอาร์เซนอลแล้วในการขึ้นหม่งเกมนี้ก็เป็นลูกที่ใช้ขา แล้วก็มีจังหวะการที่เขาลงมาเก็บบอลตรงกลางสนามช่วยนิวคาสเซิลได้เยอะเหมือนกัน นี่คือของดีเลยที่นิวคาสเซิลคว้ามาร่วมทีม อันนี้เห็นแบบ คือคือดีจริงๆอ่ะ ผมรู้สึกว่านี่คือขนาดยังไม่ได้เข้ากับระบบของนิวคาสเซิลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ยังโชว์ฟอร์มได้ขนาดนี้ โอ้โห วันที่ตัวของวอเตอร์มาเดอร์เซงหลอมรวมกับนิวคาสเซิลได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ นิวคาสเซิลยาวๆเหมือนกัน เรามีปัญหากันมาอยู่แล้วนะครับ ผมพูดถึงนิวคาสเซิลมาโดยตลอดนั่นก็คือปัญหาของศูนย์หน้าแล้วก็อิซักนั่นเอง ปัจจุบันนะครับนิวคาสเซิลเคลียร์ปัญหาตรงนั้นและไม่ว่าจะเป็นวอเตอร์มาเดอร์เองหรือแม้กระทั่งตัวของโยฮันวิซ่าด้วย แต่วิซ่าเองเนี่ยอัปเดตสักนิดนึงแล้วกันแวะสักหน่อย ก็จะกลับมาหลังจากที่พอ เสร็จสิ้นเกมนี้นะครับ uefachampionsleague แล้วนิวคาสเซิลก็จะไปเล่นเกมลีกกับ Nottingham Forest หลังจากนั้นแหละครับจะเป็นเกมทีมชาตินั้นเข้ามาเบรก พอเข้ามาเบรกเนี่ยกว่าที่ตัวของโยฮันวิซ่ามาเนี่ยคาดการณ์นะครับว่าจะกลับมาหลังจากที่เกมทีมชาตินั้นจบลง เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าพอวิซ่ากลับเข้าสู่ทีมคราวนี้แหละ นิวคาสเซิลจะมีกองหน้าอยู่สองแบบให้เราได้เลือกใช้งานและมีทั้งโยฮันวิซ่าที่มีความเร็วความคล่องตัวจะเข้าคู่สามคนแค่ไหนกอร์ดอนวิซ่าและก็ตัวของ อีลังกาด้วยแต่ถ้าจะต้องลูกหนักอยากอยากเข้าไปฉีกเกมรับของคู่แข่งหรือต้องการคนที่เล่นลูกกลางอากาศเข้มเข้มข้นข้นก็กลายเป็นตัวของ Walter Marders โอ้โห แค่คิดก็อยากเห็นแล้วนะ เอาล่ะ กลับเข้าสู่เกมนี้กันนะครับ หลังจากที่นิวคาสเซิลขึ้นนำไป เกมมันควรที่จะเป็นนิวคาสเซิลเองนะครับ ที่รอโอกาสและจังหวะของตัวเองในการโต้กลับ แต่นั่นแหละครับ ตัวของยูนิองแซงกิลุสเองด้วยความที่เขาเล่นในบ้านก็เริ่มกดดันนิวคาสเซิลได้ขึ้นเรื่อยๆ แต่ในระเบียบเรื่องของเกมรับ ผมว่ายังคงทำได้ดี การบีบตรงกลางยังคงทำได้ดี และจังหวะการโต้กลับมาแต่ละครั้งนิวคาสเซิลเริ่มทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆเริ่มโต้กลับมาความเร็วของกอร์ดอนการเก็บบอลของตัวของวอเตอร์มาเดอร์สหรือแม้กระทั่งตัวของอีลังกาก็เริ่มแสดงความกดดันหรือความอันตรายให้กับตัวของยูนิยงเซงกิลุสด้วยเหมือนกัน พวกเขาเองนะครับคือโต้กลับขึ้นมาก็จริง แต่พอหลังเปิดมันก็มีพื้นที่ให้กับนักเตะของนิวคาสเซิลจู่โจมได้เหมือนกันการครอสบอลเข้าไปหลายครั้งนะครับหวาดเสียวเหมือนกันที่นิวคาสเซิลควรจะได้ลูกที่สองแต่ก็ยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้สุดท้ายนิวคาสเซิลมาได้ลูกที่สองจากจังหวะจุดโทษแล้วมันมาได้ในช่วงเวลาสำคัญด้วยคือท้ายของครึ่งแรก ผมว่าลูกนี้มันเปลี่ยนเกมนี้เลยคือถ้ายังคง หนึ่งศูนย์ อยู่แล้วเกาะกันไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วก็มันมันอาจจะไปส่งผลในเรื่องของท้ายเกมแล้วอยู่ดีๆนิวคาสเซิลอาจจะโดนลูก ลูกแบบลูกแบบจับยัดเข้าไปอ่ะมันก็อาจจะกลายเป็น หนึ่งหนึ่ง ได้แต่พอได้ลูกที่สองจากจุดโทษอ่ะแล้วกอร์ดอนอ่ะยิงเข้าไป กอร์ดอนยิงสวนผู้รักษาประตูไปคนละทางนะครับยิงเข้าไปก็เป็นสองประตูต่อศูนย์ในช่วงท้ายครึ่งแรกและเป็นที่เอลังกาด้วยนะครับที่เป็นคนพาบอลเข้าไปก่อนที่ผู้เล่นของยูนิองแซงกิลุสจะเข้าบอลช้าแบบเห็นได้ชัดมากเถียงไม่ออกเลยไม่ได้มีเหลี่ยมไหนที่จะไปพลิกคำตัดสินได้เลยคนที่ทำฟาวล์ก็รู้ตัวดีครับคือมันเข้าช้าจริงแล้วแล้วตัวเขาถลำไปเขาพยายามจะดึงเท้ากลับนะแต่สุดท้ายครับมันมันไม่ทันแล้วมันเข้าบอลไปแล้วคือเหมือนจะถึงแต่ความเร็วของอีลังกานั้นสร้างปัญหาให้มากกว่าแต่บอลหนีไปแล้วแล้วผู้เล่นของเป็นยูนิองแซงกิลุสที่ช้าเกินไป สิ่งหนึ่งที่ผมชอบการยิงจุดโทษของกอร์ดอนทั้งสองประตูเดี๋ยวครึ่งหลังก็ไปได้ลูกจุดโทษอีกเหมือนกัน คือประตูที่สองอ่ะผมว่าการยิงจุดโทษของกอร์ดอนนะครับ คือเขาไม่จำเป็นต้องใช้สายตาหลอกเลยคือการยิงจุดโทษอ่ะตามที่เราเห็นกันมาหนึ่งใช้สเต็ปในการหลอกก็คือวิ่งเข้าไปเหยาะๆแล้วก็ดูว่าผู้รักษาประตูนั้นจะทิ้งตัวไปทางไหนแล้วค่อยยิงสวนไป ทำได้บ้างไม่ได้บ้างคือมันก็ดีแต่ว่ามันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือใช้สายตาในการหลอกว่าเล็งมุมซ้ายแล้วก็ยิงขวาสวนไปช่วงหลังๆอ่ะผมรู้สึกว่าผู้รักษาประตูหลายคนก็พุ่งหลอกเหมือนกัน อืมมันก็เหมือนกันดักทางกันนะครับแต่สิ่งที่กอร์ดอนทำอ่ะผมรู้สึกว่าเขาตั้งใจซ้อมมาแล้วนี่คือมือยิงจุดโทษของนิวคาสเซิลแบบอันดับหนึ่งเลยและซ้อมมาเป็นอย่างดี คือตัวของกอร์ดอนไม่สนอะไรเลยครับก้มหน้าตั้งสมาธิเป่าลมหายใจสูดลมหายใจปุ๊บแล้วเป่าออกแล้วก็วิ่งเข้ายิงเลยครับ แล้วมันเป็นไปตามซ้อมเลยบอลมันพุ่งเสียบเลยประตูแรกเนี่ยยังไม่แน่นเท่ากับลูกที่สองที่กอร์ดอนยิงได้ต่อให้พุ่งถูกทางอ่ะผมมองว่ายังยากเลย ลูกที่สองยิงคมมากนะครับลูกแรกเนี่ยยังดู ยังไม่คมเท่ากับลูกที่สอง คือถ้าพุ่งมาถูกทางอาจจะติดเซฟได้นะครับในลูกแรกนะแต่ว่าพุ่งไปคนละทางแต่ผมว่าลูกที่สองอ่ะที่กอร์ดอนซัดจุดโทษอ่ะ ผมว่าต่อให้ผู้รักษาประตูของยูนิองแซงกิลุสพุ่งมาถูกทางก็ไม่แน่ว่าจะเซฟได้ คือยิงคมมากและเร็วแล้วมันแม่น นี่นี่คือข้อดีของการยิงจุดโทษในลักษณะนี้นะครับ คือ รู้ว่าต้องยิงมุมไหนแล้วแล้ววิ่งแล้วเข้ากดเข้าไปแบบตามที่ตัวเองซ้อมมาเลย ไม่ต้องไปยึกยักกับผู้ผู้ผู้รักษาประตูของทีมคู่แข่งเลย นี่คือข้อดีอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันพอเห็นนิวคาสเซิลทำวันนี้ ครึ่งแรกนะครับนิวคาสเซิลได้มาถึง สอง ลูกและได้ในช่วงนาทีสำคัญคือก่อนหมดครึ่งแรก มันก็เลยทำครึ่งหลังเนี่ยมันไม่มีทางเลือกแล้วครับสำหรับตัวของยูดงแซงกิลุสพวกเขาต้องเปิดเกมเข้าใส่นิวคาสเซิลแต่นั่นแหละครับเอ็ดดี้ฮาวชอบอะไรแบบนี้มากในในวันที่คู่แข่งเปิดเกมรุกใส่พวกเขา ปีกที่มีความเร็วจัดท่านทั้งอีลังกากอร์ดอน หรือแม้กระทั่งตัวของวอร์เดอร์มอเตอร์เซงที่เป็นคนเก็บบอลตรงกลางสนามชอบเกมลักษณะนี้มาก ในการโต้กลับไปแต่ละครั้ง ก็เรียกใบเหลืองได้บ้าง เรียกฟาวล์ได้บ้าง แล้วก็ทำแต่ละครั้งให้นักเตะของยูนิองเนี่ย ผมรู้สึกว่าพวกเขาก็หมดพลังในการไล่บอลนักเตะของนิวคาสเซิล แล้วลูกที่ สาม ก็ตามมา นั่นก็คือจุดโทษนั่นเอง ก็เป็นจังหวะ วี อาร์ นะครับ เปิดบอลเข้าไปแล้วมุมมุมที่เห็นตอนแรกอะดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ว่าวอเตอร์มาเดอร์เซงกับบูโน่กิมมาไลเซงก็ฟ้องผู้ตัดสินเหมือนกันว่าเป็นมือ สุดท้ายบอลออกไปนะครับ ก็มี วี อาร์ นั้นส่งสัญญาณให้กับผู้ตัดสิน วิ่งเข้าไปดูก็เรียบร้อยครับ ตีกรอบเรียบร้อยชี้จุดโทษ และคนที่สังหารไปก็คือกอร์ดอนนั่นเอง อย่างที่ผมพูดไป การสเต็ปของกอร์ดอนก้มหน้าแล้วตั้งสมาธิแล้วพุ่งเข้าไปยิงอ่ะนั่นแหละครับมันมันมันทำได้ดีคือลูกที่สองอ่ะผมผมชื่นชมกอร์ดอนเลยนะผู้รักษาประตูอ่ะได้แต่ยืนแล้วรอดักทางเห็นชัดเหมือนกันว่าเขารอให้กอร์ดอนยิง และเดี๋ยวค่อยพุ่ง แต่สุดท้ายกอร์ดอนไม่ได้ยิงกลางประตูด้วยซ้ำนะครับเลือกที่จะยิงมุมเดิมเลย แล้วก็กดในแบบในลักษณะเดิมแต่ยิงดีมาก นิวคาสเซิลนำห่างสามประตูต่อศูนย์ คือคือเกมมันกลายเป็นเข้าทางนิวคาสเซิลไปหมดแล้วนิวคาสเซิลเองไม่ได้เร่งจังหวะของตัวเองแต่ก็เริ่มทยอยเปลี่ยนนักเตะลงไปอย่างโจลิงตันลงมาออกมานะครับส่งตัวของเอ่อไมลิสลงไปเพื่อที่จะเริ่มถนอมนักเตะและนักเตะบางคนก็เริ่มออกมานะครับปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์วอเตอร์มาเดอร์สออกมาส่งโอซูล่าลงไปส่งฮาวิบานลงไปปรับปรับหลังเป็นหลังสามเอาทิปเปียออกมาดันเทียวออกไปเล่นทางเป็นฟูลแบ็กฝั่งขวาส่งลูอิสฮอลลงมาเป็นฟูลแบ็กฝั่งซ้ายและหลังสามเพิ่มฟาเบียนแชร์ลงไปเล่นเหนียวแน่นทันทีโอ้โหปิดเกมสวยงามเลยครับสำหรับนิวคาสเซิล แต่ระหว่างการปิดเกมนะครับนิวคาสเซิลเองก็สวนกลับมาแล้วก็ได้อีกหนึ่งลูกนั่นก็คือลูกที่สี่ ลูกที่สี่เนี่ย ผมชอบจังหวะการเล่นของโอซูล่าและมันเริ่มมาจากสองคนนี้นะครับฮาวิบานตรงกลางสนามตวัดบอลเร็วให้กับตัวของโอซูล่าโอซูล่าผมเริ่มเห็นเหลี่ยมบอลของเขาแล้วด้วยความที่โอซูล่าเองเป็นนักเตะที่ถ้าพูดถึงลักษณะ สรีระทางร่างกายเขาเป็นผู้เล่นที่สูงใหญ่นะครับและเนี่ยวันนี้เราเห็นเลยว่าเขาใช้ร่างกายในการเบียดและบังบอลจากผู้เล่นของยูนิองแซงกิลุส ก่อนที่จะบาบอลไปแล้วก็เหลือบเห็นตัวของฮาวิบานวิ่งแลบขึ้นมาทิศทางของการออกบอลของโอซูล่าผมว่ายอดเยี่ยมจริงๆแทงเป็นช่องตัดหลังน้ำหนักทิศทางทุกอย่างได้หมดเลยฮาวิบานวิ่งไปแล้วเอียงแล้วยิงบอลมันข้ามตัวของผู้รักษาประตูเข้าประตูไปผมรู้สึกว่ามันมันดูมีเหลี่ยมในการฉลับอยู่บ้างนะตอนแรกเพราะบอลมันไม่ได้พุ่งเข้าหากรอบแต่บอลมันเหมือนมันมีความเฉื่อยอยู่นิดนึงก่อนที่จะเข้าประตูไปสุดท้ายพอ วี อาร์ มามามาลันให้เราเห็นเราถึงว่ามีการฉลับจากผู้เล่นของยูนิองแซงกิลุสจริงๆตอนที่เข้ามาขวางลูกยิงของฮาวิบันแต่ยังดีพอที่จะเข้าประตูไปก็กลายเป็นลูกที่สี่และปิดเกมนี้แต่ในช่วงท้ายๆนะครับซานโดโทนารีเองเป็นอีกคนหนึ่งที่มีโอกาสที่จะปิดสกอร์คือลูกที่ห้าแต่ยิงไปแล้วติดเซฟเท่านั้นเองคือจังหวะทุกอย่างมันลงตัวหมดแล้วครับแล้ววันนี้น่าเสียดายเหมือนกันถ้าโทนารีน่าจะทำประตูได้เหมือนกันคือเป็นผู้เล่นคนหนึ่งที่ทำหน้าที่ได้ดีตรงกลางสนามด้วยสำหรับตัวของซานโดโทนารีก็เป็นนิวคาสเซิลนะครับที่เอาชนะไปได้ถึงสี่ประตูต่อศูนย์แล้วก็เกือบที่จะปิดสกอร์นี้คือลูกที่ห้าด้วยซ้ำไป จบเกมลงไปนะครับนิวคาสเซิลเอาชนะได้ก็เป็นชัยชนะที่ผมมองว่าน่าจะเรียกอะไรหลายๆอย่างของนิวคาสเซิลกลับมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความมั่นใจการเล่นร่วมกันแท็กติกต่างๆของเอ็ดดี้ฮาวที่ผมชื่นชมจริงๆนะ อย่างที่ผมพูดไปผมชอบไอ้วิธีการเล่นแบบนี้ของนิวคาสเซิลมากเล่นแล้วค่อยๆแก้ไปเล่นและค่อยๆทำอะไรที่ควรจะต้องทำ ผู้เล่นควรพักก็พักจังหวะไหนควรพักจังหวะไหนควรปิดเกมไม่ใช่ตะบี้ตะบันรู้ว่านิวคาสเซิลคมครับก็ไม่ได้ใช้ความคมตรงนั้นไล่บทขยี้เพื่อที่จะโหเอาลูกที่สี่ลูกที่ห้าแต่เล่นเพื่อชัยชนะเล่นเพื่อเกมเล่นเพื่อคะแนนจริงๆ ผมชื่นชมเอ็ดดี้ฮาวตรงนี้ด้วยเหมือนกัน ก็สบายใจได้ครับสำหรับแฟนๆของนิวคาสเซิลเองหลังจากเกมนี้ไปเดี๋ยวรอนักเตะที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้ค่อยๆทยอยกลับสู่ทีมอย่างที่เราเพิ่งพูดกันไปเรื่องของโยฮันวิซ่าผมอยากเห็นเล่นร่วมกันสามคนจริงนะคือโยฮันวิซ่าเป็นนักเตะที่คล่องมากจะคล่องกว่าวอเตอร์มาเดอร์สแต่ลูกชนลูกหนักลูกบังบอลลูกกลางอากาศจะด้อยกว่าอยู่แล้วนั่นแหละผมเลยมองว่านิวคาสเซิลเองจะมีอาวุธให้เอ็ดดี้ฮาวได้ใช้ในเลในแต่ละเกมที่หลากหลายเกมที่ไปเจอกับทีมที่เปิดเกมรุกเข้าใส่นิวคาสเซิลอ่ะถ้ามีวิซ่ามีกอร์ดอนมีเอลังกาโอ้โห ขอแค่ สองสาม จังหวะผมว่าเป็นประตูได้เลยถ้ามีพื้นที่ให้เล่นแต่ถ้าไปเจอทีมที่มามาเล่นเกมรับเข้าใส่นิวคาสเซิลวอเตอร์มาเดอร์เองก็อาจจะเหมาะกับเกมแบบนั้นที่ไปชนกับแนวรับของคู่แข่งชนบังบอลพิงบอลเก็บบอลแล้วก็รอเพื่อนขึ้นมาเติม เห็นถึงความหลากหลายไหมครับ แค่พูดแค่นี้ผมยังรู้สึกเลยว่านิวคาสเซิลต่อจากนี้ไปขออย่างเดียวอย่ามีใครเจ็บเพิ่มโป๊ปเองก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ผมเฝ้าดูเขาเหมือนกันโป๊ปเป็นผู้เล่นผู้รักษาประตูที่เก่งมากนะครับแต่ในปีก่อนๆอ่ะเขาเจ็บแบบ เดี๋ยวก็เจ็บ เดี๋ยวก็เจ็บอ่ะ น่าเสียดายครับ แต่ปีนี้ดูสภาพร่างกายดูดีมากนะครับ แววตาสีหน้าทุกอย่างเลย แล้วจังหวะการเซฟตำแหน่งการยืนเหนียวจริงๆสำหรับตัวของโป๊ปด้วย เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับ นิวคาสเซิลในเกมต่อๆไป อีกเกมหนึ่งพอกลับมาพรีเมียร์ลีกจะเล่นกับ Nottingham Forest ก็ลุ้น สาม คะแนนกันเลยเพราะเล่นในบ้านด้วย เก็บ สาม แต้มนะครับจาก uefachampionsleague ด้วยและเกมในลีกด้วย เดี๋ยวรอติดตามแล้วกัน ผมคนหนึ่งไม่พลาดแน่ๆ เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับว่า นิวคาสเซิลจะเป็นยังไงและเล่นได้ดีมากขึ้นแค่ไหนในเกมต่อๆไป เดี๋ยวรอติดตามกันได้แล้วกัน ก่อนจะจากลากันไปนะครับ เหมือนเดิมนะ ผมขออนุญาตฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ ในเรื่องของการสนับสนุนช่องของผมได้ตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจด้วย ขอบพระคุณมากๆนะครับ Enjoy ครับ